สวัสดีค่ะ อากาศหนาวๆมาทำซุปข้าวโพดกินกันค่ะการทำก็ไม่ยากนะคะ เขามีขายแบบสำเร็จแค่ต้มน้ำให้เดือดใส่ลงไปในน้ำร้อน แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ นี่เลยจ้าที่ Nanjung บอกว่าแบบสำเร็จ แต่ว่า Nanjung อยากกินเห็ดหอมแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ ชีสแล้วก็ไข่ Nanjung ก็เลยเอาเติมใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในห่อนี่มันกลมกล่อมอยู่แล้ว ราคาก็ไม่แพงนะคะห่อหนึ่งก็ประมาณ30 35 บาทนี่แหละค่ะ สดร้อนๆเหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะสำหรับซุปข้าวโพดนี้ก็มีหลายสูตรนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ใครไม่อยากเสียเงินเพิ่มก็ใส่แค่นี้ก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน หอมข้าวโพดมากค่ะ แรกๆก็กินไม่เป็นนะคะ พอดีไปกินสเต็กแล้วไปตักเอาน้ำซุปข้าวโพดมากินก็เลยติดใจ อันนี้ Nanjung ใส่ซุปข้าวโพดไปแล้ว Nanjung ก็จะใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ กับชีสค่ะ กุ้งอะไรก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่ใครอยากกินอะไรก็ใส่อันนั้นลงไปค่ะ อันนี้ก็ข้าวโพดกระป๋องนะคะ พอดี Nanjung ซื้อข้าวโพดกระป๋องมา Nanjung ก็เลยแกะใส่ลงไปด้วยเลยค่ะข้าวโพดสำหรับ Nanjung ว่าข้าวโพดดิบๆเอามาใส่มันจะอร่อยกว่าข้าวโพดกระป๋องนะคะ มันจะหอมหวานกว่า ใส่ลงไปแล้วก็คนๆค่ะ ถ้าไม่คนนี่มันจะติดกระทะนะคะ คนสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องคนตลอด แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ทุกอย่างมันสุกค่ะ ให้เห็ดหอมสุก หอมทะลุจอเลยค่ะทุกคน ส่วนไข่ที่ Nanjung ตอกไว้ Nanjung ก็จะเอามาคนๆให้มันแตกนะคะ เวลาเราเทใส่ลงไปในซุปข้าวโพดมันจะได้ดูน่ากินค่ะ นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ว่า Nanjung ชอบนะคะ เพราะว่าใส่ไปแล้วมันดูน่ากินมากค่ะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะน้ำกำลังเดือดได้ที่เลยเทไข่ใส่ลงไป แล้วก็คนๆนะคะ ให้ไข่มันเป็นเส้นๆสีสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอร่อยจริงหรือไม่จริงก็ลองซื้อไปทำกินดูนะคะ ทุกคน Nanjung ก็ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีหรือเปล่า แต่บอกเลยถ้าใครได้กินจะติดใจนะคะ หอมมากค่ะ Nanjung จะมีเห็ดหูหนูใส่ไปด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ พอดีทำเมื่อรอบที่แล้วแล้วของมันเหลือก็เลยมาทำอีกรอบนึงค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้ว Nanjung ก็จะต้มไว้สักพักหนึ่งพักน้อยๆนะคะ ไม่ได้พักเยอะๆ แล้ว Nanjung ก็จะปิดแก๊สค่ะ ไอ้ที่ Nanjung คนนี่ก็คือ Nanjung อยากให้ไข่มันเป็นเส้นนะคะ นี่เลยค่ะ สุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะ โอ้โห ควันขโมงเขมงเลยค่ะ มาจ้าทุกคนอากาศหนาวๆซดซุปข้าวโพดร้อนๆค่ะ น่ากินมาก นี่เลยค่ะ หน้าตาของซุปข้าวโพดที่ Nanjung ทำเอง แค่เปิดซองก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากมากค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็น้ำซุปหอยที่ออกไปกินข้าวตอนนั้นค่ะ พอดีคลิปเมื่อกี้มันไม่ครบ3นาทีค่ะ Nanjung ก็เลยเอามาใส่ด้วยค่ะ อันนี้ก็หอยทอดนะคะ แล้วก็ซุปลูกชิ้น มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน อาหารไต้หวันอร่อยทุกอย่างนะคะ ยกเว้นอาหารที่ทำ ที่กินค่ะ ยกเว้นอาหารที่กินในโรงอาหารนะคะ ก็คือ ยอมรับเลยว่าไม่ได้เรื่องจริงๆค่ะ ไม่เคยกินเลยค่ะ ยากมากที่จะกิน บ๊ายบาย